แวมไพร์ ทไวไลท์ The Healer ภาคต่อของเรเนสเม่และเจคอบ อี พี สี่ เสียงกริ่งดังขึ้นเป็นสัญญาณว่าชั่วโมงเรียนจบลงแล้ว ฉันกำลังรวบรวมข้าวของอยู่ ตอนที่ฉันเห็นเจคอบยืนรอฉันอยู่ที่หน้าประตู ฉันรู้สึกผ่อนคลายในทันทีที่เห็นเขา เขายิ้มเมื่อสบสายตากับฉัน หัวใจฉันกระตุกวูบ มันเกิดขึ้นอีกแล้ว ฉันคิด พลางลูบอกตัวเอง เธอโอเคหรือเปล่า เขาถามขณะที่มองมาที่ฉัน แน่ล่ะ ฉันหันหลังกลับไปหาลุงลุง ขณะที่พวกเขาบายหน้าออกไป นี่หนูควรจะต้องคาดหวังว่าจะเจอกับพวกคุณในชั้นเรียนต่อๆไปอีกหรือเปล่าคะ เจสเปอร์ยิ้มแล้วกล่าวว่า พวกเราจะเจอกับเธออีกครั้งตอนพักเที่ยงนะ แล้วเขาก็เดินออกจากประตูไป ในขณะที่ฉันเริ่มมีความรู้สึกมีความหวัง เอมเมตก็พูดว่า แล้วเจอกันอีกครั้งตอนคาบห้านะจ๊ะ แล้วเดินตามเจสเปอร์ออกไป ฉันมองดูเจคอบ เขาดูสับสนว่าทำไมเอมเมตกับเจสเปอร์จึงย้ายมาเรียนบางวิชากับฉัน ฉันเรียนวิชาภาษาอังกฤษอยู่ไม่ไกลมากนัก ขณะที่เราทรุดตัวนั่งลงข้างๆคนอื่น ฉันก็เล่าเรื่องตอนเช้าให้เขาฟัง เจคอบใช่ไหม เด็กสาวคนหนึ่งพูด ตอนที่เธอเดินเข้าประตูมา แล้วเธอก็มุ่งหน้าตรงมาหาพวกเรา ผมดำยาวเหยียดตรงที่มีกิ๊บติดไว้แกว่งไกวยามที่เธอเดิน แล้วเธอก็ทรุดตัวนั่งลงข้างๆเจคอบ เฮ้ จอร์แดน เขาทัก ฉันไม่รู้เลยว่าคุณมีเรียนคาบสาม วิชาภาษาอังกฤษกับครูเบอร์นาร์ดด้วย เธอยิ้มขณะที่เลื่อนมุมโต๊ะของเธอไปทางเขา กลายเป็นว่าฉันได้เรียนด้วยเลย เขาหันมาทางฉันแล้วกล่าวแนะนำ นี่คือจอร์แดน เราเรียนชั่วโมงแรกด้วยกัน สวัสดี คือคำพูดที่ฉันนึกออก สวัสดี จอร์แดนทักกลับ นี่คือเนสซี เขาบอกกับจอร์แดน ครอบครัวของเธอคือคนที่ฉันอาศัยอยู่ด้วยไง เจคอบพูด โอ้ นั่นเป็นสิ่งที่ดีจริงๆ ที่พ่อแม่ของคุณทำแบบนั้น ฉันผงกหัวเฉยๆและก็ยิ้มให้ บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเธอ มันทำให้ฉันทัดทานอย่างฉับพลัน ฉันจับตาดูเธอตลอดทั้งเวลาที่เหลือในชั่วโมงเรียน และพยายามอย่างสูงที่จะแอบเจคอบไว้ในมุมที่พ้นจากสายตาเธอ ทันทีที่เธอสะบัดผมเธอเบาๆ แล้วเธอมองกลับมาที่เขา เพื่อจะส่งยิ้มให้เขา เธอไม่ได้สบสายตากับเขา แต่ได้เจอกับสายตาของฉัน ฉันมองกลับและจ้องเขม็ง เขาเป็นของฉัน ฉันคิดในใจ เธอรีบหันกลับไปยังหน้าชั้นเรียนอย่างรวดเร็ว ฉันไม่ได้ต้องการอะไรมาก แต่ก็อยากจะก่อกำแพงอิฐขึ้นระหว่างพวกเขา ฉันวาดภาพตัวฉันแปะสติกเกอร์คำว่า ทรัพย์สินของเนสซี ให้ทั่วทั้งตัวเจคอบ เธอจะได้รู้เอาไว้ และทุกๆคนก็จะได้รู้ด้วยว่าเจคอบเป็นส่วนหนึ่งของฉัน และไม่ใช่ของใครอื่น ฉันรู้ว่าอะไรที่ฉันกำลังรู้สึกอยู่ และวิธีที่ฉันแสดงออกนั้นมันไม่มีเหตุผล ฉันไปมีสิทธิ์อะไรเหนือเขา แม้จะเป็นเช่นนั้น ฉันก็รู้ว่าฉันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเขา แล้วเขาก็เป็นของฉัน ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถที่จะมาพรากสิ่งนี้ไปจากฉัน หรือแม้แต่แย่กว่านั้นด้วยการมาแทนที่ฉันใช่ไหม เมื่อชั้นเรียนเลิก เจคอบเดินไปชั้นเรียนวิชาต่อไปกับฉัน เขาโอบแขนรอบไหล่ของฉัน ขณะที่เราเดินผ่านห้องโถง เมื่อถึงวิชาเรียนถัดไปของฉัน เขาก็จูบหน้าผากฉันอย่างแผ่วเบา แล้วเจอกันตอนพักเที่ยงนะ เขากล่าว โอเคค่ะ เขาหมุนตัวกลับ และฉันก็เฝ้ามองเขาเดินไปยังห้องโถง เขาจูบที่หน้าผากของฉันอยู่เสมอๆ แต่มันไม่เคยมีอะไรจนกระทั่งตอนนี้ ฉันมีความรู้สึกว่าฉันต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้ ไม่ใช่เพียงแค่ฉันต้องการอะไรมากกว่า แค่จูบที่หน้าผาก แต่มันเป็นสิ่งที่ฉันรู้สึกว่ามีความหมายมากกว่านั้น ฉันหันหลังกลับ เมื่อเดินใกล้จะเข้าไปในห้องเรียนแล้ว ฉันก็เห็นจอแดน จ้องมองข้ามห้องโถงมาที่ฉัน ฉันจ้องเขม็งกลับไป แล้วจึงเดินเข้าไปในห้องเรียนของฉัน ฉันพบที่นั่งตรงกลางห้องเรียน แล้วจึงดึงเอาสมุดจดออกมา ฉันเริ่มขีดเขียนเส้นยุกยิกเล่น ฉันอยู่ในชั้นเรียนวิชาเศรษฐศาสตร์ ฉันตัดสินใจลงเรียนวิชานี้ เพราะฉันคิดว่ามันน่าจะสนุก ฉันมองดูรอบๆห้องแล้ว สังเกตว่าชั้นเรียนนี้เป็นเด็กสาวเกือบทั้งหมด กลุ่มเด็กผู้หญิงสามคนเดินเข้ามา เธอกำลังหัวเราะคิกคัก พวกเธอนั่งลงตรงใกล้ๆกับหน้าชั้นเรียน ฉันจำเด็กสาวที่มีผมสีน้ำตาลอ่อนได้ เธอคือเด็กสาวที่ฉันเห็นเธอขับรถเมื่อเช้านี้ แอนนาเบล ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเธอจะปฏิเสธไมค์อีกแล้ว เด็กสาวผมสีบลอนด์กล่าว ฉันหันหลังกลับมามองสมุดจดของฉันต่อ ทำท่าเหมือนกับว่าฉันจดจ่อกับสิ่งที่ฉันกำลังวาดอยู่จริงๆ แต่ก็ยังแอบฟังบทสนทนานั้นต่อ ก็ฉันไม่ได้ชอบเขาจริงๆนี่นา เธอตอบ เธอไม่ได้ชอบเขาได้ยังไง ทุกๆคนชอบเขานะ จริงเหรอ ทุกคนเลยเหรอ ดี นั่นจะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปเลย จริงจังหน่อยสิเธอ ฉันก็กำลังจริงจังอยู่นี่ เอมม่า คนเราไม่ได้มีอะไรเหมือนกันไปหมดนะ และทุกคนก็รู้ดีว่าเขาชอบฉันก็แค่เพราะว่ามันดูน่าท้าทายดีสำหรับเขาก็เท่านั้น ฉันไม่สนใจที่จะสร้างความสัมพันธ์กับใครสักคนที่ให้ฉันอยู่เป็นลำดับที่สามหรอก ที่สามหรอ ใช่ อันดับแรกตัวเขาเอง อันดับที่สองรถของเขา และสามก็คือฉัน ดีนี่ ฉันอยากจะไปออกเดทกับเขาอย่างน้อยสักครั้งก็ยังดี ไม่งั้นก็ได้แต่มองเขา ฉันคิดว่าความภูมิใจในตัวเองของเขา คงถูกกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยล่ะวันนี้ เขาคงจะต้องจูบลาตำแหน่งมิสเตอร์ จี คิว ในการเลือกตั้งขำๆ ที่เขาคิดว่าตัวเองเก่งเสียแล้วล่ะ เด็กสาวอีกคนเอ่ย เธอหมายความว่ายังไง เอมม่าถาม เธอเห็นพวกเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายมาหรือเปล่า อ๋อ ใช่ ฉันคิดว่าได้ยินเคลลี่พูดถึงอยู่เมื่อคาบที่แล้วนะ เอมม่าพูด ใช่ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เพิ่งย้ายมาในเมือง พวกเขามีเด็กวัยรุ่นสักหกหรือแปดคนได้ ฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาทุกคนเป็นลูกบุญธรรม หรือว่าพวกเขากำลังทำสมาคมอะไรสักอย่าง ที่เลือกอุปถัมภ์แต่เฉพาะเด็กหน้าตาดีเท่านั้นกันแน่ โอ๊ย ไม่เอานะซาร่า นั่นมันน่าหัวเราะไป เอมม่าพูด ฉันไม่ได้โกหกนะ และฉันก็เห็นมากับตาแล้วด้วยว่า เด็กผู้ชายที่มีผมสีทองแดงน่ะ ฉันว่าเขาชื่อเอสเวิร์ดล่ะ ฉันชำเลืองแวบดูเด็กสาวเหล่านั้น ฉันไม่คิดว่าวัยรุ่นธรรมดาทั่วไปจะต้องผ่านเรื่องราวแบบนี้ หรือพบว่าตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ฉันคิด เนสซีคงจะหมายถึงกำลังนั่งฟังเพื่อนร่วมห้องกรีดพ่อตัวเองอยู่นะคะ เขาดูเหมือนเจมส์ดีนที่ยังมีชีวิต แต่ก็ฮอตกว่า เธอพูด ฉันคิดว่าเขาจะต้องกลายเป็นของฉัน ฉันกอกตาไปมา อะไรทำให้เธอสรุปแบบนั้นนะ แอนนาเบลถาม ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันแค่รู้สึกได้ เขาเป็นผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเจอมา ฉันอยากจะอาเจียนจริงๆ ฉันคิด นี่เธอไม่เห็นผู้หญิงที่อยู่กับเขาตลอดเวลาเลยเหรอ หรือว่าความอยากของเธอมันทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นแค่ผิดปกติจ๊ะ แอนนาเบลพูด โอ้ ไม่เอาน่า ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นตอนเรียนม.ปลาย มันไม่ยั่งยืนหรอกน่า ฉันให้สองเดือนเลยอะ ฉันอาจจะสามารถผลักดันให้มันเหลือสักเดือนเดียวได้ ซาร่าพูด แอนนาเบลหัวเราะแล้วพูดว่า ฉันแน่ใจว่าเป็นเพราะรังสีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่งของเธอ มันแผ่เข้าใส่เขา จนทำให้เขาเป็นบ้าเพราะเธอแน่นอน ซาร่าแลบลิ้นใส่ ขณะที่ฉันพยายามที่จะไม่หัวเราะออกมา แต่ก็ไม่สามารถซ่อนรอยยิ้มเอาไว้ได้ ฉันเหลือบตามองไปทางที่นั่งของพวกเขาอีกครั้ง และสบสายตาเข้ากับแอนนาเบลพอดี เธอยิ้มกลับมาให้ฉัน ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี ก็เลยทำเป็นเหลือบมองกลับไปตรงหน้าห้องแทน อาจารย์เข้าห้องสาย และเริ่มพูดถึงว่าอะไรที่เราจะคาดหวังจากการเรียนในปีนี้สำหรับวิชานี้ และเราจะทำเกรดอย่างไรบ้าง ฉันเริ่มรู้สึกชอบแอนนาเบล เธอดูเหมือนว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง และฉันก็คิดว่าเธอเป็นคนสนุกสนุกด้วย เธอมีความอบอุ่นบางอย่างในตัวเธอ เหมือนอย่างที่เจคอบมี ฉันหวังว่าฉันจะสร้างเพื่อนที่เป็นมนุษย์สักคน ซึ่งมันดูเหมือนจะยากกว่าที่ฉันคาดไว้ ฉันก็ไม่รังเกียจที่จะสร้างความเป็นมิตรกับใครสักคนแบบเธอ หลังเลิกเรียน ฉันเดินผ่านไปทางห้องโถง เพราะว่าเป็นเวลาพักเที่ยง ฉันจับกลิ่นของอลิสได้ จึงตัดสินใจตามเธอไปในห้องโถง เราจะได้เดินไปกินอาหารเที่ยงด้วยกัน เฮ้ อลิส ฉันทัก ไฮ เนสซี่ วันนี้เป็นไงบ้าง ดีค่ะ ทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี ดีแล้วจ้ะ ทีนี้เธอจะบอกฉันได้หรือยัง ว่าทำไมเธอจึงไม่ใช้กระเป๋าชาแนลที่ฉันกับโรซาลีให้เธอ ขอโทษค่ะ มันสวยมากจริงๆนะคะ หนูชอบมันค่ะ มันก็แค่หนูอยากให้อะไรมันดูหรูหราน้อยลงหน่อย คุณรู้ไหมว่ามีเด็กสักกี่คนกันที่คุณจะเห็นเขาถือเป้หรือกระเป๋าที่ราคาเกินกว่า หนึ่งพัน เหรียญ นี่ชาวฟ็อกเต็มตัวอีกคนแล้วนะ เธอพูดกับตัวเองแล้วหันมามองทางฉัน เธอกับแม่เธอช่างเหมือนกันจริงๆ ฉันยักไหล่ ขอโทษค่ะ เมื่อเรามาถึงโรงอาหาร ฉันก็เห็นครอบครัวของฉันนั่งอยู่ตรงที่โต๊ะห่างไกลจากคนอื่นติดกำแพง ฉันเดินเข้าไปหาแล้วพบว่าพ่อของฉันกำลังพิงกำแพง แล้วเอานิ้วกดสันจมูกพร้อมกับหลับตา ส่วนแม่ฉันนั่งอยู่ข้างหน้าเขา พร้อมกับลูบหัวไหล่เขา ส่วนคนที่เหลือของครอบครัวของฉันก็นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น ขอร้องละเอสเวิร์ด ถ้าไม่เห็นแก่ฉันก็เห็นแก่เนสซี่เถอะนะ นั่นคือทั้งหมดที่ฉันได้ยินแม่พูด พ่อหันมาทางฉันและส่งยิ้มแบบอ่อนแรงมาให้ฉัน ฉันพยายามที่จะส่งยิ้มกลับไป แต่ฉันไม่เคยเห็นพ่อหงุดหงิดขนาดนี้มาก่อน พอฉันนั่งลงข้างเจคอบ เขาก็ผลักไสอาหารบางอย่างมาให้ฉันกิน พวกเราทุกคนจะออกไปล่ากับเธอ พวกเราทุกคนจะออกไปล่ากับเธอทีหลัง ถ้าเธอต้องการ แต่เธอควรจะลองกินบางอย่างพวกนี้ด้วย เจคอบกระซิบกับฉัน ฉันผงกหัวรับ แล้วตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือคะ ฉันชี้ไปทางพ่อแม่ของฉัน ฉันมองไปทางเอมเมตผู้ซึ่งเริ่มหัวเราะคิกคัก และเจสเปอร์ก็มีรอยยิ้มบนใบหน้า พอฉันมองไปทางโรซาลี ก็ดูเหมือนว่าเธอพยายามที่จะไม่ยิ้มออกมาเช่นกัน พ่อของเธอแค่มีช่วงเวลาที่ยากลำบากในโรงเรียนนี้น่ะสิ โรซาลีกล่าว ทำไมเหรอคะ มันมีอะไรเกิดขึ้นหรอ ฉันถาม และฉันก็ได้ความเงียบเป็นคำตอบ ฉันมองไปยังครอบครัวของฉัน และหวังว่าจะมีใครสักคนบอกฉัน และในที่สุด เอมเมตก็เป็นคนเอ่ยขึ้น ก็มีสิ่งหนึ่งในฟ็อกมันกลับมานะสิ ก็ตอนนั้นเขาได้ยินผู้ชายทุกคน เพ้อฝันฟุ้งซ่านถึงแม่เธอ แต่ตอนนี้เขาได้ยินพวกนั้นคิดถึงลูกสาวของเขาไปด้วยนะสิ ฉันมองกลับไปยังพวกเขา และแม่ก็ยังพยายามที่จะปลอบโยนพ่อ อยู่ไม่ห่าง ไม่มีทางอ่ะ ฉันพูด ฉันรู้สึกอายมาก ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าใครจะคิดกับฉันไปในทางนั้น และถ้าเขาทำจริง แค่คิดว่าพ่อฉันได้ยินมันด้วย ก็ทำให้ท้องไส้ของฉันขย้อนแล้ว แล้วเธอคิดว่าทำไมพวกเราถึงย้ายไปเรียนวิชาเดียวกับเธอวันนี้ล่ะ เจสเปอร์ถาม มันเป็นสิ่งเดียวที่เราจะกันเขาไว้จากการสังหารหมู่ ประชากรผู้ชายทั้งหมดในโรงเรียนซะวันนี้ไง ฉันเดาเอาว่าพวกผู้ชายที่นี่กลัวพวกเรา และพวกเขาจะไม่คิดอะไรที่ไม่เหมาะสม เวลาที่เห็นพวกเราอยู่ใกล้เธอ นี่พูดถึงเหตุที่เราต้องได้เรียนชั่วโมงแรกด้วยกันไง เอมเมตเสริม ฉันมองไปที่เจคอบ ผู้ซึ่งนั่งกำหมัดแน่น ฉันเห็นเขามองไปทางพ่อของฉัน เขามองกลับมาที่เจคอบแล้วผงกหัวให้ ฉันเห็นเขากำหมัดแน่นขึ้นไปอีก ฉันถอนหายใจ นี่ไม่ใช่อะไรที่ฉันวางแผน ว่าวันแรกของฉัน การมาเรียนจะเป็นแบบนี้เลย ฉันเริ่มภาวนาให้ถึงเวลาเลิกเรียนแล้ว ฉันจะได้กลับบ้านเสียที ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ แวมไพร์ ทไวไลท์ The Healer อี พี สี่ เรื่องราวของเรเนสเม่และเจคอบนะคะ อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่อง SN Studio ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด แวมไพร์ ทไวไลท์ The Healer ภาคต่อของเรเนสเม่และเจคอบ อี พี ห้า สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ